สวัสดีทุกท่านครับ สวัสดีครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้ใครที่เข้ามาแล้วก็ขอให้กด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งให้หน่อยนะครับผม ไลฟ์นี้ผมจะพา มา ดูเหรียญมาใหม่นะครับเหรียญเพิ่งเข้ามาใหม่นะครับมี อยู่3เหรียญ4เหรียญนะครับ เข้ามาใหม่วันนี้นะครับ เพิ่งปิดมานะครับนี่นะครับพยัคฆ์เจ้าสัว นะครับเหรียญพยัคฆ์เจ้าสัวนะครับสภาพ 100% นะครับยังไม่ผ่านการใช้งานนะครับเป็นเนื้อทองแดงนะครับทองแดงลงยาขาวนะครับเดี๋ยวให้ดูข้างในนะครับนี่นะครับ นี่นะครับทองแดงลงยาขาวนะครับสภาพสวยมาก นะครับสภาพสวยมาก นะครับสภาพ 100% เลย นะครับเหรียญนี้ตอนนี้หากันเริ่มหากันยากแล้วครับนะครับเริ่มหากันยากแล้วสภาพเหรียญนี้ก็สวย นะครับลงยาขาวเนี่ยสวยมากนะครับแล้วก็มีลงยาแดงด้วยทองฝาบาทลงยาแดงนะครับทองฝาบาทลงยาแดงเดี๋ยวน่าจะมาถึงพรุ่งนี้ นะครับเพราะวันนี้ น้องเขากำลังแพ็คของให้นะครับ นี่นะครับ ฉะนั้นใครที่ ยังไม่มีนะครับพยัคฆ์เจ้าสัว นะครับฟังแต่ชื่อก็รู้นะครับคำว่าพยัคฆ์เจ้าสัวกินไม่รู้ หมดไม่รู้สิ้นนะครับนี่นะครับให้มีติดตัวนะครับ ได้เป็นเจ้าสัวเหมือนคำล่ำลือนะครับราคาหลักร้อยพุทธคุณหลักล้านนะครับขึ้นอยู่ที่ความเชื่อความศรัทธานะครับถ้าคุณมีความเชื่อความศรัทธา ใน ตัวของ พระเดชพระคุณหลวงพ่อนะครับในองค์พระเดชพระคุณหลวงพ่อไฉนฉันทสาโรนะครับคุณก็ประสบความสำเร็จความเจริญนะครับไม่ว่าจะห้อยรุ่นไหนนะครับแต่ถ้าคุณมีความศรัทธาในเหรียญรุ่นนั้นนะครับแล้วก็มีความศรัทธาในพระเดชพระคุณหลวงพ่อไฉนอีกก็จะเพิ่มทวีคูณเข้าไปนะครับก็จะเพิ่มทวีคูณเข้าไปนี่นะครับพยัคฆ์เจ้าสัวนะครับแล้วก็ อีกเหรียญหนึ่งนะครับรุ่นนี้นะครับไม่รู้ว่าต่างชาตินะครับเขา มาเหมากันเยอะเลยนะครับตอนนี้นะครับนี่นะครับ เก้าอธิบดีนะครับต่างชาติเหมากันไปเยอะเลยตอนนี้นะครับของผมเหลืออยู่ตอนนี้เหลืออยู่2เหรียญ นะครับเก้าอธิบดี เดี๋ยวผมต้องไปดูก่อนนะครับมันมีเลข29กับเลข9นะครับมีเลข29กับเลข9นะครับนี่นะครับเก้าอธิบดี นะครับมีเลข8เลข8กับเลข29นะครับมีเลข8เลขตัวเดียวกับเลข29นะครับพอดีต่างชาติเขาให้หาให้นะครับก็หามาให้ได้แล้ว2เหรียญ นะครับหรือว่าใครอยากได้ก็ สนใจสอบถามได้นะครับนี่นะครับสวยๆ นะครับนี่สวยๆนะครับเป็นเนื้อแบล็คโรเดียมนะครับผมบอกได้เลยว่าเหรียญรุ่นนี้จะเป็นอีกรุ่นนะครับผมเคยบอกแล้วว่าคลิปก่อนๆนะผมบอกแล้วว่าเหรียญรุ่นนี้เนี่ยเก้าอธิบดีเนี่ยพิธีปลุกเสกเยอะพิธีปลุกเสกดีนะครับแล้วก็ไม่ว่าจะเป็น เกจิที่มาปลุกเสกไม่ว่าจะเป็น หลวงพ่อพระอาจารย์สุริยันนะครับก็มาปลุกเสกนะครับ ถ้าเป็นฤาษีก็ฤาษีขุมทรัพย์พรหมเทวาอาจารย์แจ็คนะครับฤาษีคัมภีร์อย่างเงี้ยนะครับก็มากันเยอะนะครับและ ฝ่ายพระสงฆ์ก็จะมีหลวงพ่อไฉนฉันทสาโรนะครับแล้วก็อาจารย์สุริยันพระอาจารย์เต๋าพระอาจารย์เสกสรรโอ้เยอะนะครับรุ่นนี้นะครับผมบอกว่าสุดสุดมากนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับพิธีปลุกเสกเนี่ยใหญ่แล้วก็เป็นพิธีดีนะครับ ผมบอกแล้วว่าเป็นอีกหนึ่งเหรียญและอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่คนจะกลับมาเล่นนะครับผมบอกเลยว่ายิ่งปีนี้ปีพญานาคนะครับหากันเยอะนะครับนี่นะครับหากันเยอะ นะครับอันนี้เป็นทองฝาบาทนะครับลงยาน้ำเงินนะครับทองฝาบาทลงยาน้ำเงินนะครับสวยๆสภาพสวยมากนะครับสภาพ 90% นะครับทองฝาบาทลงยาน้ำเงินนะครับแล้วก็มี อัปปาก้านะครับอัปปาก้าเหลือเหรียญเดียวนะครับอัปปาก้า ลงยาเขียว นะครับนี่นะครับอัปปาก้านะครับแต่ส่วนตัวผมชอบแบบนี้ นะครับอัปปาก้านี่สวยนะครับนี่นะครับอัปปาก้านี่สวยมาก นะครับ ฉะนั้นใครที่หาอยู่นะครับก่อนที่จะเล่นไม่ได้ในอนาคตนะครับตอนก่อนที่จะเก็บกันไม่ได้ในอนาคตเนี่ยนะครับตอนนี้ให้รีบเก็บนะครับให้รีบเก็บนะครับประสบการณ์ก็มีเยอะแยะมากมายนะครับคนถูกหวยเยอะนะครับรุ่นนี้นะครับคนถูกหวยเยอะมากนะครับฉะนั้นพุทธคุณแล้วแต่ท่านนะครับแล้วแต่ ทุกท่านนะครับอันนี้ผมก็ไม่ได้ฟันธงนะครับแต่ผมก็ 3-4 งวดซ้อนมาแล้ว นะครับเจอกับตัวผมเองนะครับตั้งแต่ผมเก็บรุ่นนี้มานะครับถูกหวยเนี่ย3 งวดแล้วนี่ครับที่ผมได้มานะครับแล้วแต่ความเชื่อความศรัทธาของทุกท่านนะครับนี่นะครับ9อธิบดีนะครับ9อธิบดีนะครับตอนนี้มี3เนื้อนะครับมีแบล็คโรเดียมแล้วก็มีอัปปาก้าแล้วก็มี อัปปาก้าแล้วก็มี เนื้อทองฝาบาทนะครับทองฝาบาททองฝาบาท ก็นี่อีกเนื้อหนึ่ง นะครับนี่นะครับ อีกเนื้อหนึ่งนะครับนี่นะครับวิบวับ สวยๆเลยนะครับเลข238นะครับ238นี่นะครับ238สวยๆ สวยมากนะครับเหรียญนี้นะครับนี่ก็สวยนะครับ <coughs> โทษทีครับ พอดีแอดมินก็ไม่สบายนะครับเป็นไข้นะครับ สวยๆเลยนะครับแต่ละเหรียญนะครับแล้วก็จะมี อีกรุ่นนะครับ รุ่น นี้ นะครับรุ่นนี้นะครับ จักรพรรดินะครับรุ่นจักรพรรดิ นี่นะครับจักรพรรดิสวยๆเลยนะครับจักรพรรดินี้สวยมากนะครับเป็นเหรียญที่หลวงพ่อตั้งใจสร้างนะครับเป็นเหรียญจักรพรรดิเนี่ยนะครับ สวยมากเลยนะครับเหรียญรุ่นนี้นะครับแล้วก็ คนที่ห้อยเนี่ยเห็นผลเยอะนะครับด้านหลังก็จะมีจีวรและเกศาหลวงพ่อให้ด้วย นะครับนี่นะครับ เป็นเหรียญ ปี59นะครับออกวัดปี59นะครับรุ่นนี้นะครับ นี่นะครับสวยๆเลยนะครับจักรพรรดินะครับเป็นเหรียญที่หลวงพ่อตั้งใจสร้างและอยากสร้างมากที่สุดคือเหรียญจักรพรรดิ นะครับ รองลงมาก็คือเหรียญระลึกชาตินะครับ ฉะนั้นใครที่อยากเก็บพระเก่านะครับหรือว่าอยากเก็บพระ รุ่นนี้ประสบการณ์เยอะนะครับประสบการณ์เยอะนะครับจักรพรรดิเนี่ยนะครับ ส่วนตัวผมก็ชอบนะครับชอบจักรพรรดินะครับฉะนั้น ราคาก็ จับต้องได้อยู่นะครับตอนนี้ก็ยังไม่สูงเท่าไหร่นะครับราคาก็จับต้องได้ราคายังไม่สูงเท่าไหร่นะครับ ถ้าสนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับถ้าสนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับมีเหรียญเดียวนะครับอันนี้ผมมีเหรียญเดียว นะครับนี่นะครับหรือว่าอยากได้ เหรียญนี้นะครับเพิ่งได้มานะครับนี่นะครับ เนื้อ เขียวหยกนะครับเนื้อเขียวหยกนะครับ มรกตเนี่ยเขาเรียกเนื้อมรกต นะครับเป็นชุดแถมทองคำนะครับเป็นชุดแถมทองคำ เลข19นะครับเลข19นะครับ นี่นะครับชุดแถมทองคำเป็นเลข19นะครับ เลขสวย นะครับ เป็น พญาเสือเฒ่านอนกินนะครับ ใครสนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้ครับ ตัวนี้หายากนะครับเลขสวยๆอย่างนี้นะครับไม่มีอีกแล้วนะครับพร้อมกล่องยังไม่ผ่านการใช้งาน นะครับสภาพ 100% เหมือนกันนะครับ สภาพ 100% เหมือนกันหรือว่าจะเป็น นี่ นะครับ เหรียญมาแรงแซงทางโค้ง นะครับ เหรียญมาแรงแซงทางโค้ง5พยัคฆ์ นะครับอันนี้มีเหรียญเดียวนะครับ ยังไม่เปิดนะครับพอดีจะเอามาเก็บทำเก็บไว้นะครับผมจะเก็บให้ได้ทุกเนื้อนะครับแล้วก็นี่นะครับ อีกรุ่นหนึ่งพระผงนะครับ พระผง พุทธปฏิหารย์นะครับรุ่นนี้เลี่ยมกรอบมาสวยๆ นะครับวิบวับวิบวับเลยนะครับ แล้วก็อีกองค์หนึ่ง นี่นะครับอันนี้เป็นตะกรุดทอง ตะกรุดทองนะครับนี่นะครับ สวยๆนะครับด้านหลังมีพลอยด้วยนะครับ มีพลอยนะครับสวยๆนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับใครที่เข้ามาดูคลิปแล้วก็ขอให้ทุกท่านรวยรวยรวยสมปรารถนาครับใครที่กดสับกดตะไคร้กดสับตะไคร้กดติดตามกดกระดิ่งให้ก็ขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทองนะครับผมขอบคุณครับ